ลองเปิด มันขึ้นคอ
ฮ่าเงย เฮ้ย
เอ้ย กอดเลย
โอ้กูตกใจหมดเลยเฮ้ย มึงขึ้นอีกแล้ววะ
นะ ขึ้นอีกแล้ว
เหรอไหนเต้นนะสุขใจได้แค่มองเอ้าดังเด้งด้วย
มันนอนมันต้องไปกี่บอก มาลองให้มันเป็นว่า
เด้งด้วยเด้งด้วย
เอาสิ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 เอาสิเอาสิสิสิ
โอ้ย
สุขใจได้แค่มองเด้งด้วย
แล้วก็ร้องแล้วก็ร้องเป็นเจ้าต้องร้อง
ร้องเลย
สุขใจได้แค่มอง
เด้งด้วยเด้งด้วย
ได้มองได้ทั้งตา
เออแล้วตั้งใจ
ใส่ใจไอ้นี่นะที่ป้าไปกินแกงหน่อใหม่ที่ป้าไปเลี้ยงวัว
เออ อ่า
เขี่ยวไปมาไอ้กันแต่รู้
เอาไปเดี๋ยวไป20
เออเออเออ
สุขใจได้แค่มองเลย
เออเออ
สุขใจได้แค่มอง
เออ
เดี๋ยวอะไรนะหน่อไม้หน่อไม้อะไรนะเพลงหน่อไม้แล้วที่ร้องอะสุขใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งใจ
เออดีๆ เอาไปทานหันหน้าไปทางนู้น หันหน้าไปนู่น
อืม
ทำดีๆ
แกงที่ใส่ไว้เหรอ
อืมอืมอืม
สุขใจได้แค่มองจะมองได้ทั้งตา สุขใจ หน่อไม้แกงหน่อไม้อะไร
ไม่ใช่เอาจบเลย ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งใจ
อ่า เออ
ใส่ไข่ได้อะไร
ใส่ไข่ได้อะไรแล้วใครเป็นคนจ่าย
โร ไม่โรตีที่จัดโรตีเอ้ยโรตีที่สั่งไว้
ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งตา
เออ เออ
ใส่ไข่
ใส่ใจใส่ไข่แล้วอะไรอะไร
เออหันมองกล้องนี่
ไอ้เยี่ยมมึงปั่น
เออ
มึงปั่นหัวฟังกู
มึงปั่นหัวกู
ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งตาตาบ่
เออ เออเอาร้องไปเออร้องไป
เออ ล็อกเออ
เว้ยกูจะนอนเลย
ใส่ใจได้แค่มอง
เออ
อาจารย์หมอสิ
ใส่ไข่ได้อะไร
แค่
อาจารย์หมอเนี่ย
จะเพิ่งใส่ไข่ไอ้เหี้ยกูร้องเป็นใส่ใจได้แค่มอง
เออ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 
อ่า
อืม
ใส่มองได้ทั้งตา
อืม
ใส่ไข่ได้อะไรแล้วใครเป็นคนจ่ายแล้วล่ะเออ
เออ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 
เออ เออเออ
เอาดีๆทำดีๆอย่าเดี๋ยวกูจะตบเตะดีๆก่อน
โกงเขากิน ไปห้องน้ำลักไปห้องน้ำ
ไปทำอะไรกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาอะไรมาเนี่ย
เอาไป ลุง
เออ
เดี๋ยว
ไปนู่น
อุ้ยโอ้โอ้โอ้
ใส่ใจได้แค่มอง
ไปดูหนู
ดูแล้ว
ตังมา
เขาจบ
ดูดูดู
20
มาแล้วเขาไปอะไรเอาไป 20
ดูนั่นนั่นลองเก็บเร็วเร็ว
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวมาเอาไปนู่นก่อน
เร็วเร็วสิเขาเป็นไรอะดูสิ
ไปดูดิ
เร็ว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 
เฮ้ยมันคุยภาษาเทพเขาหน่อย
ดีขึ้นนะเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
เขาคุยภาษาเทพอยู่มึงคุยหน่อย
เทพผมไหวตรงนั้นออกให้แล้วเอานี่ไปทิ้งแล้วก็
มึงคุยภาษาเทพ มึงก็คุยภาษาเทพ
ไปสิ
ไม่มันยังไม่ชินมันยังไม่ชิน
เข้าไปสิ
หมายถึงว่า
ไปคุยดิ
เข้าไปสิ
อันนี้นี่คนนั้นเขาอยากจ่ายเลยว่าผมเอา
เฮ้ยเข้าไปสิ
ไปคุยกับเขา
ไม่ได้มึงเงียบกูจะอธิบายว่าพูดไปแล้วเอาไปทิ้งแล้วแล้วก็ใครอะไรกูเก็บไปแล้ว
มา เขาคุยภาษาเทพอยู่
เออไปที่เร็ว
กูคุยเป็นที่ไหนให้ลุงตบพลัง
ไปถามมาดูก่อนเป็นอะไร
ไปถามนี่ว่า
ไปถามมาดูก่อนเป็นอะไร
ยัง
เร็ว
อยากเข้าไป
อ้าว
ไปถามเขาที่ว่าเป็นอะไร
ที่สามเรื่องมือแล้ว
เออ
เหรียญห้าตัว
กลัวน่ะ กลัว
เขาไปอยู่เป็นพวกมึงไม่กล้าเขาก็จะของขึ้นกันลง
ทำไมอ่ะไม่ถามเขาเล่า
เฮ้ย แน่นะ เออ
นี่
แน่นะหมดตัวไหนทำยา
นี่ สมจิต
เย็ด
รู้ต่อ ไป
ยังกูดูอาการก่อนว่าจะน่าเข้าหรือไปหรือเปล่า
คนละคน ไปสิ
กูต้องรู้จักชื่อเขาก่อน
<laughs>
แต่พอแกก็จะลงเอง ถ้าไม่รู้จักออกมาเองนะวันนี้นะ วันนี้ของขึ้นหมดแล้วญาติพวกนี้นะ
มาสิ
กูจะเอาลงให้ดูฮะ
ลุงปลาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่มาได้ต้องเข้ามาเอง อย่างผีตัวนั้นคลายหมดแล้ว
จริงเร็วมาช่วยกูสิ
ไป เร็ว
มึงนั่นแหละช่วยเพื่อนผู้หญิง
ไม่กล้า
ทีอย่างนี้กลัว
อย่าเพิ่งเล่นพวก
เร็วเร็วมันดิ
พลังพลังพลังแล้วเข้าไปที่นี่ไปกินฝรั่งไงอ่ะ
มา
เออเรียนรู้ โย่จะเข้าไปก่อนนี่ไง
โยโย่มึงดึงมันดึงมันดึงมันดิอันนี้มาดูแก
นี่ มาเร็ว
ไม่ได้เร็วเฮ้ยไม่ได้ เอางี้
เออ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 ไป
มึงเลียนแบบเขาเลยมึงเลียนแบบเทพเลย
เร็วเร็ว
ขยับเข้ามาสิถ้ามึงเข้าไปได้
เออ เออเอออ่ะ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 
เร็วดิ
ไปสิ
ทำไง เก่งดิทำตามไปดิ
เออพี่ใหญ่ปลาอยู่กลัวอะไรแล้ว
เอาพี่ ว่าพี่นั่งเฉยเอา
เออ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 
ญาติก่อน
อ่ะ
เอออ่ะ
พลังพลังแล้วก็ ทุบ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  เยี่ย
แบบนี้ด้วย
นางไม้นางไม้ของมันเนี่ย ผมนำพลังกดเทียมหาย
มาใกล้ๆดิ มึงมาช่วยกูสิ
เดี๋ยวแกก็หายเดี๋ยวแกก็ลง
เร็วดิ
ไปไกลๆจิ๊บ
นั่นแหละพอมึงทำแบบนั้นมันดีขึ้นเร็วเร็ว
ไปใกล้ๆนู่น ไปใกล้ๆเร็วไป
ปกติไม่ได้
ไม่เตะ
ใกล้ๆไปใกล้ๆดิ
เงียบ ข้าเงียบ
เงียบอะไรอ่ะไปใกล้
ของขึ้นใครจะกล้าเข้าไปอ่ะ
ให้ 500ให้500 เลยเข้ามา
กูไม่เอากูเป็นเด็กน้อย
ๆอ๋อไม่ก็
กูสรุปแล้วกูเอา
แสดงว่าไม่เก่งเลย
เอา
นะ
เอาไหว้ไหว้
ไปใกล้ๆ
เย็บเย็บเอาถีบลงมาเนี่ย ถีบลงมาเนี่ยเจ้า
โอ้ยสมจิตสมจิตดูเดี๋ยวหยุด
ไปใกล้ๆเลย
มึงอะไรเป็นเล็กน้อยเข้าไป
ก็มึงนี่แหละไป
เออ
มึงจะเข้าไปทำไมญาติมึงอ่ะ
อ่ะ มึงอะไปไม่ใช่ญาติกู
กูเคยผลักกูก็พูดแล้ว
ไป
ไอ้เหี้ยกูแล้วไปดูมันแล้วเหรอ
เหี้ย
กลัวกลัว
มึงเข้ามาช่วยกูดิ
โอ้ผู้ข้างหลังแล้วก็ไม่เฮ็ดอย่างบ้าหรือเปล่าโยโย่
เออไม่เก่งจริงนี่หว่า
โยโย่มึงเอามึง
เอ๊ะ
ดึงมึงเยอะ
ไปไปมาเข้าด้วยกัน
เออ
ไปไป
ไม่ได้ไอ้ก็เจ้าไพ่พลังมนต์ก่อน
เออ
500เอา500
เขาเจ้าเฮ็ดพิธีเขาเจ้าอยู่
เออ
แสดงว่า
เราเฮ็ดพิธีเราอยู่เราสิลงหนึ่ง
แสดงว่าไม่จริงนี่
ปอด
สายสิญจน์ไง
หว่า
ปอดจังวะ
มานี่เข้ามา
เออ
กูรู้อยู่ไปได้
สมจิตอย่าปอดดิ
สักพักกูจะเข้าไปเอง เอาเสร็จยังพี่เสร็จยังไปก่อน
เอา
มา
เออเออเออจับมือดิ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาสะบัดมึง
แป๊บแป๊บแป๊บเจ๊เดี๋ยวแป๊บ
แกกิ้งลงมาเลยนะ
โยโย่นี่แป๊บเดี๋ยวมึงมาช่วยกูนะ
อืม
อ่า ไปไปไปเลยเออเออ
เอามาเลยเข้ามาเร็ว
มึงอย่าดึงกูเข้านะถ้ามึงนั่งมึงเจอพวกกูก่อนแต่ว่า
เออ
เออเออ
มึง อย่าเพิ่งเอาอย่างมึงนี่เอง
อย่ามาทางนี้ดิไปทางนู้น
ไม่ต้องมึงจะไปดึงเองทำไมต้องขออนุญาตไม่ต้องขอเฉย
อย่ามาใกล้ดิ
เออเออ
ไม่ต้องกูจะทำเองไว้ไม่ได้มึงต้องบอกว่ามึงจะเข้ากลาง
ก็ไปทางนู้นสิ
อย่าเพิ่งให้แกนี่ก่อนดิ
เอา
เอาลุงคนละข้าง
นางเงี้ยนางเงี้ย
ไป
มึงเอาทางนู้นนะ
เนี่ย
บอกโยม
มามึงมาตรงนี้
ฮะ
ไปนั่งตรงนั้น
ไปทางนี้เถอะ
มึงมาตรงนี้
บอกโยมมึงอย่าผลักกูเข้านะ
เออ
อะไรนั่งด่า
เออ เออ
ตัวนี่
เอาเลยมา
เออ
เอาไปไหน
มาใกล้ๆช่วยพลังมา มึงทำเลียนแบบองค์เลยมาทำอะไรมึงทำเท่านั้น มึงก็ทำ
ไม่ให้เขาทำเวลาเขาไม่ใช่หมายถึงว่า
มึงเอามึ งก็เลียนแบบองค์สิ
ถ้าสมมติว่าเขาขยับแล้วเขาดึงเขาไว้แล้วก็
ไม่มึงเลียนแบบเขาเลยทำตามเขาเลย
ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหน
เอามึงดูมือดิมึงดูมือดิ
คือเขาเจ้าแบบ
มึงดูมือดิเขาเปลี่ยนท่าแล้วไอ้เหี้ย
กูก็หมดจักเอาอย่างเดียวแล้วก็ นะ
เขาเปลี่ยนท่าแล้วมึงดูดิ
กูก็บอก
มึงร้องแบบเขาด้วย
กูเอาไง
มึงต้องร้องด้วยมันจะได้หายเดี๋ยว
เอามันจังเออ
อ่ะ
เออ
ชื่อตรงนี้ชื่อองค์อะไร
องค์เดี๋ยวเขารู้เองรู้เองมึงเรียนแบบ
เจ้าเป็นตัวเจ้าต้องบอกที่เจ้าไม่รู้จักค่อยอ่ะ
มึงทำตามเขาก่อน
อ้าวตีเอาลูกมาตี
เฮ้ยมึงทำตามเขาก่อน
ตรงนี้
ร้องเหมือนเขาดิ แข่งกับเขาดิ
อะไรวะ
มึงก็มีองค์มึงก็ทำเหมือนเขาเลย
องค์มีที่ไหน
มึงร้องดังๆแบบเขาสิ
เออนี่มันเก่งว่ะ
ลอกแก้วลอกแก้ว
เก่งเว้ยจริง
เอาอีก พูดอะไรเออ
เออ
เออ ลองไหม
แสดงดีว่ะ
ดูหน้า สั่นเหมือนเขาดิ
ที่ทำ
เออกูจับได้มึงสั่นเหมือนเขาเลย มึงดูมือมึงดูมือมึงดูมือเขาดิ
โอ้ยสั่นกันองค์
มึงดูมือดิ มึงเลียนแบบเขาดิมึงร้องดิเขาร้องนะ
เออมันต้องงั้นดิวะ
เอ
เราต้องให้เหนือเขาดิจิน
มาใกล้มาใกล้ๆดิ
ไอ้ไส้คือหง
มึงต้องมาใกล้ๆดิ
กูค่อยมีห้างค่อยคุยเฮ็ดอีกเดียววันนี้
มึงมาใกล้ๆ มึงชี้เอากูชี้
เออเออ
แล้วเปิดพลังไหม
มึงก็เรียนแบบเขาดิเสียงอ่ะ
ไม่ได้ว่าสลิม
มึงดูมือดิ
ไอ้มือ
มึงอย่านอกท่าก่อนดิ
ไอ้เหี้ยเขาแบมาอย่างนี้เขามาอย่างนี้มันยังไม่ไปถึงมือเลย
อ้าว
เราต้องดังๆดิเราดังกว่าเขาดิ
เอาไม่ได้ไรพอแล้ว เอาไปไป
เก่งนะ ทำเลย
เดี๋ยว
ทำอะไรจิน
อะไร
จินเก่ง จินเก่ง